สวัสดีครับทุกท่านกับผมแล็กเทพเองนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์นะครับผมตอนนี้เป็นตอนที่ 67 นะครับผมก็ จะเป็นพอดแคสต์ที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับผมก็จากคลิปพอดแคสต์ที่แล้วที่ ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ Gravity ไล่ดำเนินคดีเกี่ยวกับเซิร์ฟเถื่อน Ragnarok Online นะครับผมก็ทำให้ผมได้อ่านคอมเมนต์ที่หลากหลาย ทั้งจากคนที่เล่นเซิร์ฟแท้แล้วก็คนที่เล่นเซิร์ฟเถื่อนเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับผมแล้วผมก็จะย้ำเสมอว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมไม่คิดสนับสนุนเซิร์ฟเถื่อนและคิดว่า Gravity ทำถูกแล้วที่ไล่ดำเนินคดีนะผมซึ่งตรงนี้ มันก็แยกออกไปจากเรื่องการบริหารของตัวค่าย Gravity เองนะครับผมเพราะจริงๆแล้วมันเป็นคนละเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็ทรัพย์สินทางปัญญากันนะครับผมว่ามันสำคัญยังไง และทำไมเราถึงไม่ควรละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมถ้าเป็น RO ก็คงพูดเรื่องกันเรื่องเซิร์ฟเถื่อนนี่แหละแต่จริงๆแล้วยังครอบคลุมไปถึงเกมอื่นๆหรือเรื่องอื่นๆด้วยนะผมจะเป็นงานดีไซน์งานออกแบบ ศิลปะทั้งหลายงานการ์ตูนงานเขียนหนัง ดนตรีอะไรต่างๆพวกนี้งานที่เป็นสไตล์แบบไอเดียนะครับผมว่าทำไมเราถึงไม่ควรไปละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมถ้าเป็น RO ก็คือเรื่องเซิร์ฟเถื่อนนี่แหละ นะผมเหตุผลที่ผมมาทำคลิปนี้นะครับผมเป็นเพราะว่าผมได้อ่านหลายคอมเมนต์แล้วผมรู้สึกว่า หลายๆคนยังไม่เข้าใจในเรื่องของ คำว่าการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมหลายๆคนยังไม่เข้าใจว่า ต่อให้ ตัวค่ายเนี่ยบริหารไม่ดียังไงเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมจะมาพูดคุยว่าทำไม นะผมเราถึงไม่ควรละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็ในหลายๆที่ ใน หลายๆประเทศ นะครับผมเขาแยกแยะออกได้ระหว่างเรื่องการให้บริการที่แย่กับการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมเพราะว่าผมยังเห็นคอมเมนต์หลายๆคนที่มาในสไตล์ที่แบบว่า คือผมก็ไม่เคยพูดว่า Gravity บริหารดีแต่ผมก็พูดเช่นกันว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไป ละเมิดลิขสิทธิ์เขานะผมบางคนยังแยกไม่ออกบางคนก็คือยังเอามารวมกันคุณคิดว่าการที่ Gravity บริหารไม่ดีแล้วคุณยังไป ละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะครับผมมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับผมคือเขาบริหารไม่ดีก็เป็นเรื่องที่เขาบริหารไม่ดีเราก็วิจารณ์ส่วนนั้นไม่ใช่ว่าเราไปสนับสนุนเซิร์ฟเถื่อนหรือคิดว่าเซิร์ฟเถื่อนทำถูกต้องในการที่จะละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับผม ก็มาคุยเรื่องนี้กันนะครับผมมาคุย สำหรับใครที่ทำงานด้านนี้ก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วผมคิดว่าเข้าใจอยู่แล้วใครที่แบบทำงานเกี่ยวกับไอเดียอะไรแบบนี้แต่คนที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมก็มาคุยกันว่าทำไม เราถึงไม่ควรทำแบบนั้นทำไมเราถึงไม่ควรสนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์หรือทำไมเราไม่ควร ละเมิดลิขสิทธิ์ซะเองนะครับผมเรามาเริ่มกันง่ายๆเลยที่เรื่องตัวบุคคลก่อนละกันนะครับผมพวกเราทุกคนส่วนมากก็ แน่นอนทุกคนทำอาชีพก็จะมีความชำนาญหรือว่าความสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษผมคิดว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยคือจะต้องมีเรื่องที่ชอบ นะครับผมพื้นฐานเลยจะต้องมีชอบอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วแต่คนว่าไป และ เวลาเราชอบอะไรสักอย่างนะผมเราก็มักจะมีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านั้นนะครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นของทรัพย์สินทางปัญญานะครับผม หลายๆคนก็จะพัฒนาไอเดียเหล่านั้นนะครับผมต่อยอดไปเรื่อยๆไปสร้างรายได้ไปเป็นวิชาชีพไปหาเลี้ยงดำรงชีวิตนะครับผมไอเดียหรืออะไรก็ตามที่คุณคิดค้นขึ้นมาถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของตัวคุณเองนะครับผมถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆขึ้นนะครับผมแบบเอาพูดให้เห็นภาพแบบสำหรับคนเล่นเกมแบบเราแล้วกันนะครับผม ก็คิดซะว่าคุณคิดค้นเกมเกมหนึ่งขึ้นมาได้นะครับผม อาจจะเป็นเกมที่เป็นระบบที่คุณคิดขึ้นมาเองเกมที่ไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์ในตัวเองดีไซน์ระบบที่เกิดจากไอเดียของตัวคุณเองเพราะเกิดจากความที่คุณชอบเกมก็ว่ากันไปนะครับผม คุณอาจจะลงมือทำเองนะผมนำออกมาขายหรือขายไอเดียต่อให้บริษัทเกมก็ตามแต่นะผมแต่ที่แน่คือมันสร้างรายได้ให้คุณนะครับผมสร้างอาชีพที่เกิดจากความชำนาญเฉพาะทางให้คุณสร้างรายได้ที่เกิดจากไอเดียที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของคุณเองนะครับผม และจะเกิดอะไรขึ้น หากมีคนขโมยไอเดียเหล่านั้นของคุณไปเพื่อไปหารายได้เข้าตัวเขาเองทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนคิดค้นขึ้นมาเอง จึงทำให้เรื่องพวกทรัพย์สินทางปัญญาพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องจริงจังนะผมแล้วก็มีกฎหมายออกมารองรับ เพราะการที่คุณโดนขโมยไอเดียไปเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากคุณโดนขโมยอาชีพของคุณคุณโดนขโมยวิชาชีพของคุณที่ใช้หารายได้สร้างชีวิตให้คุณนะครับผมหารายได้หาเลี้ยงปากท้องอะไรก็ว่าไปนะครับผม และการที่มีคนมาขโมยไอเดียของคุณไปใช้ มันไม่ได้ถูกนำไปต่อยอดอย่างแท้จริงด้วยนะครับผมคนที่ไปสนับสนุนงานผิดลิขสิทธิ์คือการนำเงินไปสู่นอกระบบการพัฒนาสายงานนั้นๆนะครับผมทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะผมคุณลองนึกดูนะผมลองคิดดูว่าหากคุณผลิตไอเดียหนึ่งออกมาแล้วคุณสามารถสร้างเงินนะผมสร้างรายได้จากมันได้ คุณที่เป็นคนคิดค้นมันเองขึ้นมาเนี่ยก็จะนำรายได้เหล่านั้นมาพัฒนาชีวิตตัวเองนะผมพัฒนางานตัวเองต่อไปต่อยอดไปเรื่อยๆผู้เสพผู้บริโภคก็ได้เสพงานที่ถูกพัฒนาต่อไปเรื่อยๆกับการเงินพวกนั้นนะผมเงินเหล่านั้นที่จะ นำมาสนับสนุนผลงานเนี่ยหากเงินเหล่านั้นไม่ได้ถูกนำมาให้ผู้คิดค้นหรือว่าผู้พัฒนาอย่างแท้จริงหรือผู้ให้บริการก็แล้วแต่ว่าเราพูดเรื่องอะไรนะผมกลับไปตกอยู่ในมือของคนที่ไม่ได้คิดอะไรขึ้นมาเองเลยคนเหล่านั้นย่อมไม่ได้มีความคิดจะพัฒนาตัวงานอยู่แล้วนะครับผมเพราะเขาเหล่านั้น ไม่เคยมีไอเดียของตัวเองไม่คิดจะสร้างอะไร ขึ้นมาเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมเขาก็คือไปขโมยของคนอื่นมาแล้วก็มาหารายได้นะครับผม ผมขอยกตัวอย่างในเคสของผมเองละกันเอาแบบ อธิบายแบบ สำหรับมุมมองของผมนะครับผมตัวผมเองผมก็มีโปรเจกต์งานที่เป็นไอเดียของตัวเองก็คือเป็นมังงะเป็น comic แล้วแต่คนจะเรียกถ้าเป็นแบบคนอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นก็จะเรียกว่ามังงะนะครับผมแต่ภาษาอังกฤษก็คือ comic แหละก็คือตัวหนังสือการ์ตูนของผมเองนะครับผมซึ่งมันใช้เวลาใช้ไอเดียนะผมใช้ความสามารถเฉพาะทางที่ตัวผมเองเนี่ยฝึกฝนมาเรื่อยๆนะครับผมตลอดชีวิตเพราะผมชอบ เรื่องนี้นะครับผมชอบการวาดรูปผมชอบการทำมังงะนะครับผม ทั้งหมดนี้เนี่ยมันใช้อย่างมากเลยนะผมทั้งเวลาทั้งไอเดียทั้งการฝึกฝนอะไรเนี่ย มันใช้ไปอย่างมากเลยนะผมในการที่จะทำผลงานออกมาได้นะผมหลายๆอย่างผสมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาในการฝึกฝนเวลาในการที่จะทำให้ไอเดียมันตกตะกอนอะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะครับผม และหากเวลากับไอเดียที่ผมลงกับมันไปเนี่ยกับงานชิ้นเนี้ย สามารถ ทำให้งานออกมาขายได้สร้างรายได้ให้ผมได้ ตัวผมเองนะผมก็ย่อมอยากที่จะทำมันต่ออยากจะพัฒนาตัวงานต่อเพราะผมเห็นซึ่งสิ่งที่ตอบแทนกลับมานะผมก็คือว่าง่ายๆคือเรื่องเงินที่แบบว่าคนมาซื้อตัวผลงานผมนะครับผมกับการหากมีใครสักคนมาก๊อปปี้มาขโมยงานของผมไปขาย และผู้ซื้อกลับไปสนับสนุนงานเหล่านั้น ผลประโยชน์ต่างๆที่ตัวผมเองควรได้ในฐานะคนที่สร้างมาขึ้นมาผมกลับไม่ได้มัน แล้วคุณคิดว่าผมจะอยากทำมันต่อไหมนะครับผมเพราะว่าทั้งเวลาทั้งไอเดียที่ผมลงไปอย่างมากในการทำเนี่ยแล้วกลับไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเลยคนที่มีเงินในกระเป๋ากลับเอาเงินไปสนับสนุนงานผิดลิขสิทธิ์ที่ขโมยคนอื่นมานะผม สุดท้ายตัวงานก็ไม่ถูกพัฒนาต่อไม่มีการทำต่อไม่มีการต่อยอดใดๆเพราะว่าตัวคนสร้างซึ่งเป็นผมเองก็ไม่ได้เงินนะผมอันนี้คือผมพูดในตัวมุมผมเองเลยถ้าผม ที่ทำโปรเจกต์มังงะอยู่ นะผมใครที่คุยใน live stream กับผมหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าผมกำลังทำโปรเจกต์มังงะอยู่นะผม ถ้ามีเวลาว่างผมก็นั่งทำมาเรื่อยๆแล้วก็เสร็จเมื่อไหร่ก็จะว่าจะให้ pre-order กันถ้าผมพูดว่า ถ้ามีคนมาขโมยไอเดียเหล่านี้ แล้วเอาไปขาย แล้ว ผมไม่สามารถเอาผิดเขาได้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมพูดในเชิงที่ว่าผมเห็นหลายคอมเมนต์ที่แบบว่าไปเข้าข้างเซิร์ฟเถื่อนนะครับผมว่าเวลาผมพูดว่า Gravity ทำถูกแล้วที่ไป ดำเนินคดีเนี่ยเขาก็บอกว่าหาว่าผมเข้าข้าง Gravity นะครับผมซึ่งพูดเรื่องลิขสิทธิ์มันเห็นภาพชัดอยู่แล้วนะครับผมว่า ใครถูกหรือใครผิดนะครับผมทีนี้ผมพูดกลับกันมากลับมาในมุมมองตัวงานผมเนี่ย ถ้าผมไม่ได้เงินจากสิ่งที่ผมสร้างที่ผมลงทุนไปทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องไอเดีย คำว่าลงทุนไม่ใช่แค่เงินนะครับผมทั้งเป็นทั้งเรื่องเวลาแล้วก็ไอเดียทั้งการฝึกฝนด้วยที่ผมลงทุนไปแล้วมันไม่ได้อะไรกลับมาเนี่ยทั้งที่ผมควรจะได้เนี่ย ผมก็ไม่เห็นว่าจะทำต่อไปทำไมนะผมว่าอาจจะทำให้ตัวเองอ่านคนเดียวก็ได้อาจจะทำเก็บไว้คนเดียวก็ได้แต่จะไม่ทำแล้วเผยแพร่นะครับผม ที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นสเกลของการเริ่มต้นแบบมุมมองเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาจากตัวบุคคลบุคคลหนึ่ง ทีนี้ลองมาพูดระดับองค์กรระดับบริษัทเอาให้เห็นแบบภาพใกล้ตัวก็คือบริษัทเกมเนี่ยแหละ นะครับผมการที่บริษัท เกมลงมือสร้างเกมออกมาเนี่ยเขาต้องใช้เงินทุนนะครับผมไม่ว่าจะด้วยการจ้างหรือไปซื้อไอเดียมาก็ตาม สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องใช้เงินซึ่งมันเป็นการใช้เงินที่แบบถูกต้องต่อให้ไปซื้อไอเดียมามันก็เงินมันก็ถูกนำไปให้คนคิดค้นอยู่ดีนะครับผม เงินเหล่านั้นมันก็ เหมือนเอาไปสนับสนุนวิชาชีพด้านนี้ใช่ไหมล่ะอย่างที่ผมบอกไปคนคิดค้นเกมขึ้นมาอาจจะไม่ใช่ตัว Gravity เองแต่ว่า Gravity ก็ไปซื้อไอเดียของเขายอมจ่ายเงินเขาไปคนที่คิดค้นเกมก็ได้เงินสุดท้ายมันก็คือเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องมีการพัฒนาอย่างถูกต้อง นะครับผมแล้วก็ยังไม่รวมถึงว่าเงินถูกนำไปจ้างบุคลากรอื่นๆอีก นะครับผมในองค์กรในสายนี้ในสายเกม จริงๆแล้วอาชีพในสายเกมมันก็มีหลายด้านหลายแผนกหลายความชำนาญนะครับผมคนดูแลเซิร์ฟเวอร์คนเป็น GM หรือว่าคนออกแบบงาน art อะไรก็ว่าไปคนเขียน coding อะไรแบบนี้นะผมสุดท้ายก็คือ พูดง่ายๆก็คือเงินมัน เข้าสู่ระบบ ไปสู่การพัฒนาอาชีพอย่างถูกต้องนะผมอยู่ดี คนสร้างหรือเจ้าของไอเดียที่ขายงานให้บริษัทเกมนี้เขาก็ได้รับเงินจากไอเดียของตนเองนะผมเพราะบริษัทก็เอาเงินไปซื้อบริษัทเกมก็ควรจะได้รับรายได้จากการลงทุนนะครับผมทำมันขึ้นมาสร้างมาขึ้นมาหรือว่าเปิดให้บริการนะผมเพราะฉะนั้นการที่ RO เซิร์ฟเถื่อนเปิดนั้นน่ะ จะมองยังไงผมก็มองว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอยู่ดีนะครับผมอันนี้อย่างที่บอกไปแยกออกจากกันจากเรื่องว่าไอเดียบางไอเดียเขาดี ใช่เซิร์ฟเถื่อนบางเรื่องไอเดียเขาดี แต่ผมไม่ได้พูดว่าการที่ไอเดียเขาดีเนี่ยมันจะสามารถสร้างความชอบธรรมให้เขาละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะผมคุณกำลังขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของเขามาหารายได้อย่างไม่ถูกต้องนะครับผมแม้ว่าคุณจะเปิดบริการดีแค่ไหนแต่สุดท้ายการกระทำแบบลักษณะขโมยก็คือการกระทำแบบลักษณะขโมยอยู่ดีเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอยู่ดีนะครับผมยังไงมันก็เป็นการขโมยวันยังค่ำมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับผมผมจะพูดง่ายๆเหมือนว่าคุณไปขโมยของแล้วคุณบอกว่าเอาไปแจกเอาไปทำบุญนะครับผมสุดท้ายมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอยู่ดีนะผมถ้าคุณอยากจะทำบุญคุณต้องทำด้วยตัวเองนะครับผมคุณต้องเอาไปแจกจ่ายให้คนอื่นด้วยตัวเองไม่ใช่ว่าขโมยมาแล้วบอกว่าเอาไปทำบุญนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปแม้คลิปที่แล้วผมจะพูดถึงว่าเซิร์ฟเถื่อนบางเซิร์ฟที่มีไอเดียที่ดีแต่ผมจะย้ำเสมอเลย นะครับผมจะย้ำเสมอให้แยกออกจากการเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ นะผมซึ่งหลายๆคนนำมาปะปนกันนะผมและนำเรื่องนี้เนี่ยไปใช้อ้างความชอบธรรมให้เซิร์ฟเถื่อนซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับผม คือย้ำอีกครั้งนะครับผมคุณต้องแยกออกจากกันระหว่างการที่เขามีไอเดียดีผมก็เคยพูดใน live stream ตัวเองบ่อยๆว่าถ้าผม เป็นคนให้บริการ RO ผมจะแก้ปัญหายังไงยังไงบ้างนะครับผมแต่ไม่ใช่การที่ผมไปเปิดเซิร์ฟเถื่อนเอง ผมจะพูดเสมอว่าถ้าผมมีเงินมากถ้าผมรวยแบบบิลเกตผมก็จะซื้อลิขสิทธิ์ RO มาเปิดอย่างถูกต้องมาแก้ปัญหาอย่างถูกต้องแต่ไม่ใช่ไปเปิดเซิร์ฟเถื่อนหารายได้โดยการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์เขานะครับผมหากคุณมีไอเดียในการแก้ไขพัฒนาเกมที่ดี สิ่งที่ควรจะทำคือมันมีหลายอย่างที่ไม่ใช่การละเมิดลิขสิทธิ์คืออาจจะนำไปเสนอบริษัทเกมขายไอเดียให้เขา ระดมทุนอะไรแบบนี้ก็ว่าไปหรือหากเขาไม่ซื้อนะครับผมหากเขาจะซื้อไอเดียหรือไม่ซื้อ นั่นก็เป็นการตัดสินใจของเขาเองอยู่ดีนะครับผมเพราะมันคือทรัพย์สินปัญญาของเขา แต่ไม่ใช่การนำมาใช้อย่างผิดลิขสิทธิ์แล้วอ้างความถูกต้องนะครับผม จริงๆแล้วพอพูดเรื่องนี้เนี่ยมาพูดกันต่ออีกหน่อยคือเรื่อง การละเมิดลิขสิทธิ์ในไทยยุคนี้เนี่ย พูดจริงๆก็ถือว่าน้อยกว่ายุคก่อนนะครับผมน้อยกว่ายุคก่อนเยอะ ด้วยความที่อาจจะมีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลอะไรแบบนี้ละมั้งแล้วก็แบบทำให้หลายๆคนเข้าใจเรื่องนี้ได้มากขึ้นนะครับผมแต่ก็ยังมีบางส่วน ที่เข้าใจได้ไม่ลึกพอแล้วก็ผมอ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์ผมก็เข้าใจว่า บางทีคุณต้องมองเรื่องลิขสิทธิ์ให้ แตกกว่านี้ให้ลึกกว่านี้ นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปที่ผมอธิบายมาคุณน่าจะเห็นภาพแล้วว่า มันไม่ใช่ว่าการที่เขาให้บริการไม่ดีคุณจะมีสิทธิ์ไปละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะครับผมคุณต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้อีกพอสมควรนะครับผม จริงๆแล้วเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยถ้าย้อนไปสมัยสัก 10-15 ปีก่อนก็ถือว่าแย่กว่านี้มากเลย นะครับผมแย่กว่านี้มากๆใครที่เป็นคนแบบประมาณเจนเดียวกับผมนะครับผมน่าจะเคยเห็นช่วงที่แบบ EA ไทยอะไรแบบนี้หรือว่าค่ายเกมที่แปลเกมเป็นภาษาไทย สมัยที่เกมลิขสิทธิ์ยังเป็นกล่องอยู่ขายเป็นกล่องเป็นแผ่น DVD เป็นแผ่น CD นะครับผมสมัยที่ยังทำแบบนั้นกันอยู่นะครับผม บริษัทพวกนี้เนี่ยผมมองว่าคือบริษัทที่ดีมากๆนะในสายตาผมสมัยนั้นเพราะทำให้ เกมเมอร์ชาวไทยคนเล่นเกมชาวไทยเนี่ย ได้เล่นเกมภาษาไทยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องมานั่งงมโขงโดยเฉพาะยิ่งคนที่ยังแบบว่าอายุยังไม่เยอะยังอาจจะยังไม่เก่งภาษาอังกฤษมากโดยเฉพาะเด็กๆนะครับผมได้เล่นเกมภาษาไทยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับผม แต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่การละเมิดลิขสิทธิ์หนักมากนะครับผมในไทยแผ่นผีซีดีเถื่อนหนังเกม เพลง มีวางขายในห้างเป็นเรื่องปกติ นะครับผมทำกันเป็นเรื่องปกติเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งเลย นะครับผมแล้วก็สุดท้ายพวก EA ไทยอะไรแบบนี้บริษัทลูกที่เป็นแบบแตกสาขามาจากบริษัทแม่ที่มาเปิดเพื่อทำแบบแพทภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเนี่ย ทั้งที่เป็นเรื่องที่ดีมากสุดท้ายก็ต้องถูกปิดไปนะครับผมสาขาบริษัทที่เป็นสาขาลูกเหล่านั้นก็ต้องถูกปิดตัวไปเพราะว่าช่วงนั้นโอ้โหทุกคนหันไปซื้อของเถื่อนนั่นหมดเลยแล้วก็ มีความ การสร้างค่านิยมผิดๆด้วยนะครับผมว่าไปซื้อของแท้ทำไมทั้งที่ของเถื่อนถูกกว่าอะไรแบบนี้แต่คุณไม่ได้มองให้มันกระจ่างไม่ได้มองให้มันลึกนะครับผมทุกคนหันไปขโมยทรัพย์สินทางปัญญากันหมดเลยไปสนับสนุนการขโมยทรัพย์สินทางปัญญา ในขณะที่บริษัทเกมเหล่านั้นก็ต้องแบกค่าใช้จ่ายใช่ไหมล่ะของบุคลากรในบริษัททั้งเรื่องการแปลแพทการจัดจำหน่ายทำ พวกฝ่ายการตลาดฝ่ายการออกแบบแพ็กเกจอะไรมากมายที่ผมพูดไปอาชีพในสายงานเกม มันก็ไม่ได้ไปต่อนะครับผมมองให้ลึกไปอีกการที่บริษัทเหล่านั้นปิดตัวไปทำให้สายงานสายอาชีพที่มาด้านเกมพวกนี้ก็ต้องตกงานไปด้วย เพราะเงินมันไปอยู่กับพวกที่ขโมยทรัพย์สินทางปัญญาไม่ได้คิดจะพัฒนาวงการเลย นะผมทำให้สายอาชีพพวกนี้ ก็ไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้นะครับผมก็อาจจะไปทำอย่างอื่นหรือว่าไปทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมันก็แต่พูดง่ายๆคือมันไม่มีการพัฒนาต่อยอดในวิชาชีพด้านนี้ทั้งที่ มันมีคนเล่นเกมเยอะมากเล่นเกมภาษาไทยก็เล่นกันเยอะมากนะครับผมตอนนั้น ที่พูดมาทั้งหมดนะผมอยากให้เข้าใจหลายๆคนบางคนเข้าใจว่า เรื่องลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย มันบางคนยังมองตื้นไปนะผมต้องมอง ให้มากกว่านี้ให้ลึกกว่านี้นะครับผมและเข้าใจผลกระทบจากการไปสนับสนุนของที่ขโมยมาด้วยนะผมว่ามันมีผลกระทบ มากมายแค่ไหนทั้งต่อตัวผู้สร้างโดยตรงนะครับผมแล้วก็วิชาชีพอาชีพในตลาดอาชีพด้านนี้นะครับผมซึ่ง สนับสนุนตัวผลงานเหล่านี้โดยตรงนะครับผมแล้วก็ทางอ้อมด้วยนะครับผมหากตัวผลงานนั้นแย่หรือไม่ดียกตัวอย่างนะผมก็คือเรื่อง RO เนี่ยแหละนะผมสิ่งที่ควรจะทำคือมอบ feedback หรือคำวิจารณ์ ให้ตัวเจ้าของผลงานหรือเจ้าของบริษัท นะครับผมถึงแม้เดี๋ยวจะต้องมีคนพูดว่าก็เพราะว่า มอบ feedback ไปแล้วเขาไม่ฟังนะผมก็จะพูดต่อว่าถึงแม้เขาจะรับหรือไม่รับ feedback เหล่านั้นก็ตามคุณไม่มีสิทธิ์ไปขโมยผลงานเขาไปละเมิดลิขสิทธิ์เขามันคนละเรื่องกันนะครับผมคุณไม่มีสิทธิ์อ้างความชอบธรรมใดๆในการขโมยผลงานของคนอื่นหรือไปสนับสนุนผลงานที่มาจากการขโมยผลงานคนอื่นนะครับผม คุณไม่มีสิทธิ์อ้างความชอบธรรมใดๆในการไปสนับสนุนผลงานที่ขโมยไอเดียของคนสร้างเหล่านั้นมาที่เขาผ่านระบบอย่างถูกต้องนะครับผมถ้าพูดแบบภาษาชาว RO เราและ Ragnarok Online เรานะครับผมต่อให้ค่าย Gravity จะบริหารแย่ไม่ถูกใจคุณยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปสนับสนุนเซิร์ฟเถื่อนหรืออ้างความไม่ชอบธรรมเหล่านั้นในการไปเปิดเซิร์ฟเถื่อนมันเป็นแค่ข้ออ้างนะผมในการกระทำผิด และข้ออ้างกับเหตุผลนะมันต่างกันนะผมยกตัวอย่างอย่างที่บอกไป การที่คุณขโมยของแล้วคุณเอาไปให้คนอื่นแล้วบอกว่าทำบุญมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำให้คนเป็นคนบริสุทธิ์คุณก็คือคนที่ขโมยอยู่ดีถ้าต้องดำเนินกฎหมายตามกฎหมายดำเนินคดีตามปกติคุณก็ผิดอยู่ดีนะครับผม เพราะสุดท้ายทุกไอเดียนะครับผมของตัว Ragnarok Online เนี่ย เกมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคลาส4ไม่ว่าจะเป็นของในอนาคต dungeon ต่างๆในอนาคต patch ต่างๆในอนาคต ที่เซิร์ฟเถื่อนนำไปใช้นั้นอ่ะ มันก็คือสิ่งที่ Gravity เขาผลิตออกมามันคือสิ่งที่ Gravity เขาสร้างออกมาเขาใช้ต้นทุนในการจ้างบุคลากรทำมันออกมาต่อให้มันจะถูกใจเราหรือไม่ถูกใจมันคือทรัพย์สินทางปัญญาของเขา นะผมก็คลิปนี้ผมหวังอย่างยิ่งว่าจะสร้างความเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีมากขึ้นสำหรับใครที่ยังคิดว่าการสนับสนุนเซิร์ฟเถื่อนเป็นเรื่องดีซึ่งมันไม่ถูกต้องนะผมเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานั้นเป็นเรื่องที่หลายๆคน ยังขาดความเข้าใจกันเยอะนะผมยังไม่ได้มองลึกไปถึงเรื่อง ทั้งตลาดอาชีพทั้งโครงสร้างต่างๆที่เกิดขึ้น ในแต่ละวงการนะผมอย่างที่บอกแต่เราพูดเรื่องเกมจริงๆมันมีวงการอื่นวงการการ์ตูนวงการดนตรีวงการหนังนะครับผมวงการการออกแบบดีไซน์อะไรแบบนี้นะผมเยอะแยะมากมาย graphic design อะไรแบบนี้เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับผมซึ่งทรัพย์สินทางปัญญาสำคัญมากๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปถ้าคุณมองลึกคุณก็จะเห็นว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตด้วยจากวิชาชีพเหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาถึงมีกฎหมายออกมาในประเทศที่เจริญแล้วนะผมเรื่องนี้สำคัญมากๆเรื่องนี้เขาให้ความสำคัญมากๆประชาชนทั่วไปรู้กันหมดนะครับผมรู้กันเป็นส่วนมากว่าการละเมิดลิขสิทธิ์นั้นแย่แค่ไหน นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปมองโครงสร้างให้ออกนะผมมองให้ออกว่า มันมีอาชีพอื่นๆอีกที่ได้รับผลกระทบนะผมไม่ใช่แค่ว่าคุณไม่ชอบค่ายค่ายนี้คุณคิดว่าค่ายค่ายนี้บริการไม่ดีแล้วคุณจะไปเปิดเซิร์ฟเถื่อนหรือไปสนับสนุนเซิร์ฟเถื่อนเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับผมเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวนายทุนหรือเจ้าของธุรกิจเท่านั้นที่เสียหายนะครับผมมันเสียหายเป็นวงกว้างมากกว่านั้นตัวอย่างง่ายๆก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าใครเป็นคนรุ่นเดียวผมน่าจะจำได้เลย EA ไทยนะครับผมที่ต้องมาปิดตัวลงเพราะเรื่องปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ทั้งที่เกมมีคนเล่นเยอะมากนะครับผม ก็คลิปนี้วันนี้หวังว่าจะ เคลียร์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมอยากพูดมากเพราะอ่านหลายๆคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่า เราต้องปรับความเข้าใจเรื่องนี้ให้กับคนฟังบางกลุ่มที่ ยังเข้าใจผิดๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องการที่ว่าจะไปสนับสนุนเซิร์ฟเถื่อนนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์หวังว่าจะทำให้หลายๆคนที่อาจจะยังมีมุมมองที่ไม่ถูกต้องได้กลับมามองได้ถูกต้องแล้วก็กลับมาเห็นคุณค่าของการสนับสนุนทรัพย์สินทางปัญญาถ้าคุณไม่ชอบผลงานนั้นคุณก็แค่ไม่สนับสนุนนะผมไม่ใช่ไปขโมยของเขาไม่ใช่ไปสนับสนุนการขโมยนะผมไม่ใช่ว่าจะไปทำอะไรก็ตามนะผมในเชิงที่แบบว่าเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาไม่ถูกต้องนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้ใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันนะครับผมไว้เจอกันอีกทีโอกาสหน้าสำหรับแลกเทพวันนี้เท่านี้สวัสดีทุกท่านนะครับผม